บทที่ 7 ความฝันเป็นจริงได้ บทนี้ชี้ความฝัน อาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ ลึ รือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุกใส เวหานอนหลับและฝัน ไปว่าตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุวรรณพจน์ บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมา พาให้สุขใจ สุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลงตรงลานกว้าง หน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่ง นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่า อะไรดลบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษีทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยายมาสิว่า ระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ ผมก็มองเห็นข้างล่างครับ เห็น แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน กลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังประทุเสียงดังสนั่น เหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็ว ก็ยิ่งกลัว จนล่อนลงที่หน้าศาลา นี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่า เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลัง นำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อยทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆ แล้วค่อยดังขึ้น ดังขึ้น ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว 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 เสียงดังก้อง จนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบิน จึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่ง พ่อพาเวหาไปที่สนามบิน ของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมาก ที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆ ตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้า ค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครๆก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง เวหาคิดว่าวันหนึ่ง เราจะต้องเป็นนักบินให้ได้อ่านเสริม มนุษย์กับการบิน มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขน แล้วกระพือแบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผลผู้จุดประกายการบิน โดยมีเครื่องช่วย คือพี่น้องตระกูลไรท์ ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับให้ยานขึ้นลงและเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์ และแสดงการบินด้วยอากาศยานที่ใช้เครื่องยนต์ควบคุมการบินได้เป็นผลหลังจากนั้น กิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และมีผู้คิดเครื่องบินที่ขึ้นลงบนพื้นน้ำได้โดยนำสกีใส่แทนที่ล้อของเครื่องบินที่มีปีกสองชั้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้มีการติดตั้งอาวุธปืน ระเบิดและตอร์ปิโดบนเครื่องบิน มีการออกแบบอากาศยานที่เป็นมาตรฐานและพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆ ได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการพาณิชย์ ช่วยย่นเวลาในการเดินทาง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคมไปแล้ว ประเทศไทยมีสายการบินหลายสายรับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศทั่วโลก อ่านเพิ่มเติมความหมาย เครื่องร่อนปฏิบัติธรรม กลไกหมายถึง ตัวจักรต่างๆ คืนเดือนเพ็ญหมายถึงคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เครื่องยนต์หมายถึงเครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงานหรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เครื่องร่อนหมายถึงอากาศยานชนิดหนึ่ง คล้ายเครื่องบินแต่ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศ โดยอาศัยกระแสลมและความโน้มถ่วงของโลกมีหลายแบบ ชมรมหมายถึงที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย ดาวฤกษ์หมายถึง ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลม สามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว เช่น ดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ ตอร์ปิโดหมายถึง เครื่องกลจำพวกลูกระเบิดที่ปล่อยให้แล่นไปในน้ำเพื่อทำลายที่หมายในการศึก บรรยากาศหมายถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆ บรรลุหมายถึง ถึงสำเร็จ บรรลือลั่นหมายถึงทำให้เกิดเสียงดังก้อง ปฏิบัติธรรมหมายถึง ประพฤติตามธรรม เจริญภาวนา ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ความฉลาด เกิดจากการเรียนและคิด สกีหมายถึง กีฬาอย่างหนึ่ง ใช้แผ่นไม้แคบๆ2แผ่นสำหรับสวมเท้าของผู้เล่น อากาศยานหมายถึง เครื่องนำไปทางอากาศ ยานที่แล่นในอากาศเช่นเครื่องบิน อ่านประโยค เขาเห็นเครื่องร่อนบนท้องฟ้า คนที่มีปัญญามักจะแก้ไขปัญหาได้ดี กลไกในรถยนต์ทำให้รถขับเคลื่อนได้ บรรยากาศในคืนเดือนเพ็ญสดชื่นสวยงาม ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่หรือไม่